สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บผมพีท Thai Pro Eater ครับ
ผมโอ๊ต Thai Pro Eater ครับผม
พบกับรายการ Dax Man
แด็กแม น
หัวเราะอะไรเนี่ย
ตื่นเต้นชิบหายเลยพี่
ตื่นเต้นเรื่องอะไร
ไม่ได้ถ่ายนาน
วาง
ตื่นเต้นเลยแล้ว
วางจัดวาง
แล้วยังไงหายหายไปไหนมาเนี่ยพี่
งานไม่มี
คนดูเขาก็ด่ากันเละเทะเนี่ย
สังเกตจากคอมเมนต์อ่ะนี่ช่องในตำนานหรือเปล่าเนี่ยอะไรหายไปไหนกันวะ
ปิดปรับปรุงไปช่วงหนึ่งนะครับผมปิดปรับปรุง
ใช่ ใช่ มีปิดก renovate ไหม
renovate แต่ไม่ได้พัฒนานะฮะแค่ปิดเฉยๆนี่แหละ
คือไม่มีงาน
คุณภาพเหมือนเดิม
ใช่ใช่
นะครับผมที่หายกันไปนานๆนี่ไปไหนกันมา
ไปไหนนะนอนเกาพุงที่บ้านนะดิ
ไม่มีงานเลย
ไม่มีงาน
เป็นนักกินอิสระแล้วเรา นะฮะอิสระมาก
อิสระจัด
ไม่มีงานเลย นะครับผมนอนเกาไข่อยู่บ้าน
เฮ้ยบ้าเด็กดูเยอะมาเกาพงเกาไข่
กวนผมพูดว่ากวนไข่พี่กวนไข่ไข่คนไงชวนชอบกินอร่อยดีตอนเช้า
อ๋อ อ๋อเอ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 อก็ดีก็ดี
นะครับผมแล้วยังไงพี่เรามาเจอกันวันนี้ มีงานแล้วใช่ไหม
มีงานดิ
แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนนะพี่
มึงก็แหกตาดูดิมาถามกูทำไมเนี่ย
สถุนใส่ผมเนี่ย
โอ้ยตอนนี้เราอยู่ที่ gateway เอกมัย
นะฮะเรา
ใช่
เรามาทำอะไรกันพี่วันนี้
วันนี้มีร้านเบอร์เกอร์เนี่ยเขาเชิญเรามา
นะครับ
ใช่
รอถูกเชิญมาอีกแล้ว
ถูกเชิญมา
โอ้หลังๆนี่ได้รับเป็นเกียรติบ่อย
งานเชิญเป็น
เกียรติเยอะเลยล่ะ
คนเกลียดเยอะ
เห็นเขาบอกว่าเขาจะเปิดตัวเป็น challenge ใหม่
ใช่
นะฮะท้าแข่งกันเหมือนเดิมแหละ
ใช่ถ้าเป็นแดกแมนนี่ต้องเกี่ยวกับงานกินแข่งกินเลย
ใช่แต่ว่ารายละเอียดอะไรยังไงนี่
ใช่เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่า
เข้าไปดูร้านไหนก็ตามไปดู
เข้าไปดู
นี่แหละครับผมร้านที่พวกผมพูดถึงนะครับผม
เป็นไงมาถึงก็มากองกันอย่างนี้เลย
นะฮะน่ากินทุกอย่างเลยนะครับ
ใช่
ร้านชื่อว่าอะไรพี่ร้านนี้
ร้านชื่อ Teddy Bigger Burger นะครับผมอยู่ที่เอกมัย
อ่าฮะ
gateway เอกมัยครับผม
นะครับ gateway เอกมัยนะครับผม
แล้วยังมีอีกสาขาหนึ่งนะ
อยู่ตรงไหนพี่
อยู่ที่เซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้าอยู่ชั้น G เหมือนกันเลย
นะครับ อ่าฮะก็คือตอนนี้ในไทยมีสองสาขา
อือฮึ ใช่
คือร้านนี้เนี่ยเขาเป็นเขาเห็นเขาบอกว่าเป็นเบอร์เกอร์สไตล์ฮาวายนะครับผม่
ใช
เห็นบอกว่าได้รับรางวัลอะไรด้วย
ได้รับรางวัลออกนิตยสารชื่อดังจาก
ให้เป็นเบอร์เกอร์ระดับสี่ดาวครึ่งห้าดาว
ยอดเยี่ยม อ่าสี่ดาวครึ่งห้าดาวในในฮาวาย
ก็คือเบียดไก่ย่าง
ไม่ใช่
ไทยเอาเลยล่ะ จุดเริ่มต้นเนี่ยคือเกิดจากเจ้าของร้านสองคนไปกินเบอร์เกอร์เนี่ย
ไม่ถูกใจอ่ะเออ
กินยังไงก็ไม่ถูกใจ นะ คืออยากได้รสชาติแบบฮาวายแท้ๆเนี่ย
ใช่
หากินไม่มี
ไม่มี
ทำไงพี่เปิดร้านแม่งเลย
เปิดเปิดเปิดร้านเอง
เขาเปิดร้านแม่งเลยนะครับ
เออ
ร้านนี้เขาจุดเด่นคืออะไรพี่
จุดเด่นเนี่ยหาง่ายๆเลยนะเว้ยคืออย่างแรกเลยแป้งเนี่ยมันเป็นแป้งแบบ potato bun เว้ย
potato bun นี่คือแป้งที่ทำจากมันฝรั่ง
มันทำจากมันมันฝรั่งอ่ามันจะนุ่มเหนียวแล้วหวานหอม
ส่วนเนื้อพี่เนื้อ
โอ้โหเนื้อนี่นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียฟาร์มชื่อดังด้วยแล้วสำคัญนะไม่ผสมเป็นเนื้อล้วน
อ่า
ให้เนื้อล้วนเลยแล้วเนื้อของเขาเนี่ย
คือเป็นเป็นเนื้อล้วน
เออไม่มีผสมหอมหัวหอมอะไรไม่มีเป็นเนื้อล้วนๆเลยแล้วที่สำคัญ
นะครับ ก็ ก็คือได้รสชาติของเนื้อคุณภาพเต็มๆหรอก
ดีๆแต่วัวของเขาเนี่ยจุดเด่นเลยนะคือเลี้ยงแบบในทุ่งหญ้าธรรมชาติเลยรู้สึกแบบปลอดโปร
เลี้ยงตามธร่รมชาติมัน
งเออ
มันแน่นอนอยู่แล้วพี่
เอาทำไม
วัวที่ไหนเขาจะเลี้ยงในออฟฟิศวะพี่
<laughs> คือมันต้องเลี้ยงธรรมชาติไงคือให้มันปลอดโปร่งอ่ะ
อ๋อก็คือปลอดโปร่งให้กินธัญพืช
ใช่เพราะ ใช่ให้มันมีความสุข
ให้มันมีความสุขแล้วมันไม่เครียดแล้วเนื้อมันก็จะนุ่ม
ใช่ ไม่เครียด ใช่
พอเนื้อนุ่มแล้วก็เอามาให้เรากินคือสดๆเลย
เออ ใช่
สดเหมือนข้าวหลังร้านเลยเนี่ย
เออเหมือนเหมือนเลยอันนี้อันนี้กินแบบ feel นั้นเลย
นะครับผมคนไม่กินเนื้อนี่
อ่าฮะ ไม่กินเนื้อวัวก็มีหมู
มีหมูใช่ไหม
มีไก่
ไก่
ปลา
เสือน้ำเต้า
ไม่ใช่แล้ว กี่บาทดี
ไม่ไม่มีนะครับก็มีเนื้อหมูไก่แล้วก็ปลา
ไม่มีไม่มี อ่าไก่ อ่าถูกต้อง
เลือกระดับความสุกได้ด้วยนะ
ได้ได้หมดเลยคือคุณชอบแบบไหน
ได้หมด อ่า medium well well done
สั่งเลยอ่า
นะฮะก็สั่งออเดอร์เขาได้เลย
อ่าตามที่เราชอบเลยเราอยากกิน
แล้วก็สามารถเลือกซอสได้ด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ซอสเขามีหกซอสเลยนะ
นะฮะมีมีอะไรบ้างพี่ซอส
อืม โอ้โหมีบาร์บีคิวไม่ใช่
ศรีราชา โรซ่า
โอ้ไม่ใช่ <laughs> เอามาทำไมม้าบินอย่างเงี้ยเอามาทำไมไม่ใช่คือซอสเนี่ยเขาจะมีเลยนะอย่างแรกเลย
เป็นซอสสูตรพิเศษของทางร้านว่างั้นเถอะ
อ่าจะเขาเรียกว่า special sauce เลยอย่างแรกสองนะจะมีซอสบาร์บีคิว
นะฮะ อ่า
มีวาซาบิ spicy เทริยากิแล้วก็ซอสพริกไทยดำรับรองว่าอร่อยทุกซอสแต่อยู่ที่คุณชอบแบบไหนมากกว่า
โอ้ นะครับ แล้วยังไงพี่เนี่ยตั้งอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย
เป็นเด่นตระหง่านน่ากิน
เตะจมูกมานานแล้วเนี่ย
<laughs> คือประมาณว่าไอ้ที่เราพูดไม่รู้เรื่องก็เพราะไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
เตะ <laughs> นะครับผมทางร้านเขาก็จัดเป็นเมนูขายดี
ใช่คือเป็นเมนูยอดนิยมดีกว่า
นะครับมาให้เราทดลองเลย
ของทางร้านมันที่จริงมันมีเยอะกว่านี้เยอะเลยนะ
นะฮะ
เออ
มีอะไรบ้างพี่แนะนำนิดนึง
ไอไอ
สำหรับตัวแรกเลยนี่อะไร
ไอตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นทีเด็ดคนสั่งเยอะมาก
ผมก็เห็นเขาบอกว่าทีเด็ดทุกอันนะพี่
เฮ้ยเฮ้ยอันอันอันนี้สำหรับคนที่ชอบนั่นนะจะดีมากมันเป็น western burger เลย
อ่า Western burger
เอ อ เฮ้ยคือมันจะมีเบคอนมีเนื้อมีชีสมีหอมทอดเขาบอกรสจะเข้มข้นมากกับซอสบาร์บีคิว
แหมเหมือนอ่านมา
เฮ้ยไม่ได้อ่าน
<laughs> เอาไว้
แบบนึงเดี๋ยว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 อันนี้เดี๋ยวมึงค่อยตัดมา
จำได้แม่นเลยเหมือนท่องมา
โอ้แม่นดิ นะกินซุปไก่ทุกวัน
อ๋อซุปไก่ก้อน <laughs> ละลายน้ำ
ละลายน้ำแดงไม่ใช่
<laughs> นะครับผมตัวที่สองนี่เป็นอะไรพี่
ฮะ beef bacon burger
เขาเอาเบคอนเนี่ย
อืม
มาพันกับเบอร์เกอร์แล้วก็ย่าง
ใช่ ใช่แต่เขาบอกจุดเด่นของชิ้นนี้เลยนะคือกัดเข้าไปเนี่ยจะได้แบบรสชาติของชีสเต็มเต็มคำทุกคำ
นะแล้วก็ รสชาติหอมๆของเบคอน
ใช่
กับเนื้อ
ใช่
นะครับพรีเมียมเลยชิ้นใหญ่ๆเลยพรีเมียม
ใช่พรีเมียมแล้ว
เนี่ยหน้าผมก็พรีเมียม
ใหญ่เท่าเบอร์เกอร์ <laughs> อ่าแล้วอันที่สามนี่เลยเป็นเทริยากิเลยจะเป็นซอสเทริยากิอันนี้มันเป็นสไตล์
<laughs> นะครับ
homemade หน่อยนะ
อ่าสำหรับคนที่ชอบแบบเบอร์เกอร์สไตล์ homemade
ใช่เขาจะเอาหมูเนี่ยหมูหรือเนื้อก็ได้เนี่ยเอาไปย่างกับซอสเทริยากิ
ก็คือทาตอนย่างเลยอะแล้วมันจะ
มันจะมีใช่แล้วมันจะแบบติดติดเยิ้ม
กลิ่นความหวานที่โดนความร้อนเนี่ยมันจะหอม
ๆใช่
แล้วตัวสุดท้ายนี่โอ้โหนี่สองชั้นเลย
นี่ นี่ไปเขาเรียกว่า Monster Double
double burger
ใช่
นะครับเป็นเบอร์เกอร์สองชั้น
ใช่อันนี้ก็คือ
นี่นะครับ
อืม
เป็น
ชีสที่ไฟ
cheesy fries นะครับ เฟรนช์ฟราย
ชีสอร่อยอ่ะ
เรามาลองกินกันดูไหมพี่แต่ละเมนู
อ่ะมึง ให้ให้เองกิน
อ่ะ
อ่ะไปกินนะ
คือต้องบอกก่อนว่าเนี่ยแล้ววันนี้นะครับทางร้านเขาจะมีเปิดตัว
อืมเขาก็จะมีกิจกรรมด้วยเกี่ยวกับการท้าแข่งเป็น challenge คือจะให้เราลองกินโชว์ดู
อ่า
อ่าแต่อันเนี้ย
กับกับ challenge ใหม่เขาใช่ไหมพี่
อ่าใช่
แต่วันนี้ผมสภาพร่างกายไม่พร้อมจริงเหรอพี่
ไม่พร้อมทำไมอ่ะ
เมื่อวานนี้ไปจัดส้มตำมา
เป็นไงบ้าง
ระบบขับถ่ายนี้ทำงานเกินประสิทธิภาพ
<laughs> คือคล่องจู๊ดเลย <laughs> โอ้
แถวบ้านนี่ขี้แตกนี่เอง นะครับผมเอาเป็นพี่ได้ไหมเดี๋ยวพี่เป็นคนกินได้ไหม
ได้อ่ะ อ่าได้แต่ตอนแข่งพี่กินเองเอางี้รีวิว
แต่รายรายละเอียดการแข่งนี่เราเขาจะมาอธิบายให้เราฟังอีกทีใช่ไหม
ใช่แต่เอางี้รีวิวเองเป็นคนรีวิว
ได้แล้วผมลองลองกินเลยแต่ละเมนู
อ่า เฮ้ยแต่เอาเอง
ห้ามแย่งนะอันเนี้ย
เอามึงขี้แตกไหมเหรอ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
อ่าอ่าอ่ารีอ่าลองกินดูอ่าลองดู
นะครับผม กับอันนี้นะครับเป็น cheesy fries นะครับผมก็เป็นเฟรนช์ฟรายแล้วก็ราดด้วย
cheesy
เป็นซอสเป็นซอสชีส dip นะฮะ
เอ่อซอสชีส โคตรอร่อย
มันก็มีความหอมของชีสเนาะ
อืม อืม
แล้วก็เผ็ดปลายลิ้นนิดๆอ่ะ
อืม
ไม่ถึงกับเผ็ดมาก
แล้วมันก็จะเค็ม
ใช่แล้วอะไรเนี่ยเขาไม่มีช้อนส้อมจกกันสดๆเลย
ๆอ่านี่นี่มึงกินเบอร์เกอร์เลยนี่เทริยากิอ่านี่เทริยากิเลยอ่ามึงหยิบกินนี่
เมนูแรกเลย ลองเมนูแรกเลยนะครับเทอริยากิอันนี้เล็กสุดแล้วล่ะ
อโลฮา อ่ะ
นะครับผมเป็น
เทริยากิ
ซอสเทอริยากินะครับ
ใช่อันนี้คือเป็นเมนู basic เลย
ลองก่อนนะพี่นะ
อ่าลองเลยลองเลย
อื
โอ้โหแมงยั่วเหลือเกิน
ม ตัวเนื้อเนี่ยเด็ดมาก
หอม
แต่ว่ารสชาติเนี่ยจะมาจากซอสไม่ชัดไม่ชัด
เอาใหม่
ออกหวานๆนะครับผมเด็กๆน่าจะชอบตัวนี้ผมว่า
<laughs> แล้วลองกินอันอื่นดูไหมอ่ะ อันนี้เริ่มอันนี้
มองมองบอยมองบอย
beef bacon burger ตัวนี้
โอ้ตัวนี้ตัวนี้นี่ชีสแม่ง
เออเขาบอกนี่เยิ้มเลย
ทีเด็ดว่ะพี่ เยิ้มๆเลยนะ
เออ
เป็นเบคอนพันกับเนื้อเนาะพี่เนาะ
อืม ใช่
เขาเอาไปย่าง
ใช่
นี่ลำบากใจมากเลยนะพี่
<laughs>
คนรักชีสเนี่ยถึงกับกรี๊ดโอ้เบคอนเนี่ย
เออเออ เป็นไง
คือคือถ้าคนกลัวอ้วนนี่นอนอยู่บ้านเถอะ
คือไม่ต้องแดก
เออไม่ต้องมากินบอกเบอร์เกอร์อะนะฮะคอนเซ็ปต์ของร้านนี้เขาคือกินวันนี้แล้วค่อย
<laughs> เออ
burn พรุ่งนี้
ใช่อร่อยก่อนผอมที่หลัง
ไม่งั้นเคี้ยวเคี้ยวแล้วคายทิ้งก็ได้แต่ไม่ได้เนาะ
เออไม่ได้มันก็ไม่ได้รสชาติอ่ะลอง
สุดยอด อีกคำพี่ไม่ชัดไม่ชัด
เอาเอามา อือหือ แม่งแม่งฆ่ากูชัดๆ
อือหือ
เป็นไง
หยดเต็มเลยนุ่มหนำแน่นอนอ่ะ
มันไม่ใช่ชีสที่หยดน้ำลายมึงอะ
ปกตินี่
อ่ะ
หม่อมแม่นี่ไม่ปลื้มนะเห็นกินแบบนี้นี่ตบคว่ำเลยนะ
<laughs> อันนี้ มีเชื้อด้วยเหรอเนี่ย
อันนี้เขาบอกว่าชิ้นใหญ่พรีเมียม
ใช่ใหญ่เท่าหน้าเองเลยเนี่ย
คนนี่เล่นกล้าม
อ่าเหมาะเลย
โปรตีนมีโปรตีนจากเนื้อ
ใช่
แล้วมีเนื้อจากตีน
ใช่ <laughs>
<laughs> ย่ำกันหลังร้านไม่ใช่ใช่ไหมเขา
เขานวดอย่างดีใช่มันไม่มีตรงมีตีน
ทำอย่างดี นะครับผมก็โปรตีนเต็มๆเนื้อสองชั้นนะครับ
โอ้โหเนื้อสองชั้นด้วยแล้วชีส โอ้โห <laughs> มึงใหญ่
ไม่เข้าอ่ะพี่เอาเท่าที่ได้แล้วนะ
อ่ะ
จะคล้ายๆตัวนี้แต่ไม่มีเบคอน
นี่ทีเด็ด
Western burger
อ่า
ข้างในนี่เป็นเนื้อกับ
เบคอน
เบคอนแล้วก็
มีเบคอนมีหอมทอด
onion ring
อ่านี่แล้วสำคัญนี่เป็นซอสบาร์บีคิว
อืม
ซอสบาร์บีคิว
ตัวนี้ซอสอร่อยมาก
อ่าเนี่ยซอสแบบเขาบอกว่าตัวเนี้ยเด็ดในร้านนี่คนสั่งเยอะอ่า
ตัวนี้ซอสอร่อยมาก นะฮะ
เออ
ไม่ชัด
ที่ที่มึงทำอย่างนี้คือมึงยั่วกูหรือว่าอะไร
ไม่ครับไม่ครับพี่ อืม
อืมอร่อยจริง
อันนี้ผมเสียสละนะพี่
ใช่ไหม
ใช่
กินชิ้นเล็ก
พิสูจน์ละเด็ดทุกเมนูร้านนี้
ใช่ ใช่ใช่
ครับแล้วยังไงพี่วันนี้
นี่เดี๋ยวเขาจะมี challenge
เห็นเขาบอกว่าจะมี challenge เนี่ยข้างหลังเขากำลัง
ถูกต้อง มุง
วุ่นวายกัน
มุงกันฮือฮาเลย
คือเขาเสร็จกันเรียบร้อยแล้วเรายังนั่งถ่ายกันอยู่คนอื่นเขารีวิวกันเมนูสองเมนูนั่นนะ
เออมันจะเป็น ใช่เอ้ยของเราจัดเต็มเพราะเราแดกเก่งว่าจะขอกลับบ้านด้วยเนี่ย
ของเรา นะฮะแล้ววันนี้เขามีเปิดตัว challenge อะไรพี่
ใช่มันเป็น challenge อยู่คือการแข่งกินเป็น duo challenge ครับ
ก็คือ duo
อ่าถุง ยาง
burger challenge อันนั้นดูเหล็กพี่
เอาออกออก ดูเหล็กมันมองเล็กๆแต่ดูโอมันโอ้โห
เออดูโอดูใหญ่เป็นดูโอ
เออมันมองเออมันใหญ่ดูโอเออเออดู
นะฮะดูโอนี่กินสองชิ้นป่ะ
มาบ่าสองคน
อ๋อให้จับคู่กันมากินสองคน
อ่าสองคนใช่แล้วกินชิ้นยักษ์น้ำหนักกว่าสี่สิบออนซ์ตีเป็นกิโลก็ประมาณสองกิโลให้กินสองคน
นะ ภายในเวลาเท่าไหร่พี่
สิบสามนาทีถ้าหมดภายในสิบสามนาทีได้ gift voucher หนึ่งพันบาท
ได้เลยได้ถ้วย ไม่ได้ถ้วย
ไม่ใช่
ก็คือให้ gift voucher เลย หนึ่งพันบาท
ใช่ได้ gift voucher หนึ่งพันบาทแล้วที่สำคัญ
แล้ว ยังไงพี่
เขาจดสถิติด้วยใครทำเวลาที่ดีที่สุดเนี่ยจนหมดแคมเปญของเขาเนี่ยจะได้เงินรางวัล สองหมื่น บาท
ก็คือเขาเปิดให้ challenge ตั้งแต่
วันนี้เลย
วันนี้จนถึง
จนถึงสิ้นเดือนเมษายนวันที่สามสิบเมษายน
นะฮะเอาไปเข้าคอร์สลดความอ้วนได้เลย
อ่า ใช่ใช่เลยทุย
นะครับ
เอาไปทำไม
ใครสนใจก็ลองเข้ามาแข่งได้แต่ตัวเบอร์เกอร์จะเป็นยังไงนี่ตามไปดูข้างหลังเนี่ย
เดี๋ยวเออเดี๋ยวตามไปดูหลังแล้วเดี๋ยวผมจะเป็นคน challenge ให้ดูแต่
เขาท้าเรามาเลย
ได้ลองดูแล้วไงเดี๋ยว
เอาให้ทัน
อ่าแล้วลองดูว่าจะได้สักเท่าไหร่แต่วันนี้กินคนเดียวกับคนอื่นที่ที่ไม่ใช่โอ๊ต
นะครับผมก็คือทางร้านเขาบอกว่าเดี๋ยวผมกับพี่จับคู่กันจะโหดร้ายเกิน
อ่า ใช่
คนอื่นเขาดูแล้วจะฟอกันหมดอ่ะ
ใช่
โหชิบเป่ง
ที่คุยนะ
พี่คุย นะครับผมก็เลยขอคนเดียวก่อน
อ่าใช่
ครับเราหาคนมาให้
ใช่โอเค
เจ๋งจริงหรือเปล่า
อ่าเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าไม่เสียเวลาไป
นะ บอกเบอร์เกอร์จะใหญ่ขนาดไหนน่ากิน
ใช่เออไป
ก็คือน่าจะประมาณนี้แหละความอร่อยเนี่ย
ใช่แต่กูแต่กูกินนี่ก่อน
เออแล้วพี่จะกินไหวไหมเนี่ย
ไม่รู้
ซีดีบอมาเลกาก็จำได้ ช่างเงียบเงินซ้ำซ้ำเธอเอาระทบช็อต ถ้าแพงไม่ไม่ไปเสิร์ชจากก็เอาไป เอาของของเงินทองใจยังไม่ว่า ขนาดเธอสองก็ได้จากก็พายไป ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ กลับมาเธอคนดีจังรองอยู่ ใครจะช่วยใครก็คงจากรามไร ช่างไม่ช่วยดาวทั่วกูรู้ ยิงก็ดีจะช่างออกไม่เข้า ให้คนเดียวที่ฉันให้ของ จะเก่งว่าให้
นี่แหละครับ กับเบอร์เกอร์ที่เขาจะให้มา challenge แม่งใหญ่กว่าหน้าไอโอ๊ตอีกอะ
เธอจะเทมัน ซึ่งทางดูสฟ้าก็จะไม่ไกล
จะเริ่มยังถ้าเริ่มน้องเขาจะไปกดพร้อมยัง
อ่าเริ่มเลยไหมครับ อ่าเริ่มเลยได้เลย
พร้อมยังคะเดี๋ยวถ้าน้องกดจะเริ่มกินนะ
อ่ามาเลยครับถูกเลยครับ
โอเคสามสี่เริ่มค่ะ เอาละค่ะ
กินแตงโม
ค่ะ
เฮ้ย มึงกูฉีกกันนะ
เขาบอกเขาบอกดูจากถุงนะ วันนี้คุณจะตอบอะไรไม่ได้นะคะเพราะเพื่อนสนิทที่ฉันเขากินเก่ง ของมาก ไม่ นะคือได้หนึ่งชาม สอง ฝั่งโน้นนี่มีแบบว่า แต่ไม่มีอร่อยมากค่อยๆกิน
ตัดมาที่ของเรา
แป้ง
หมดแล้วยกมือหมดแล้วยกมือเลยครับ
สิบนาทีค่ะ เหลืออีกสาม หมดยังหมดยังอ๋อเหลือหน่อยนึงเหลือหน่อยนึงหมดยังคะอีกหน่อยโอ้เก็บเศษอีกต่างหาก
เขาบอกให้หมดหมดแล้วยกมือ
สุดยอด
หมดแล้วยก เขาให้หมดแล้วยกไม่ใช่
หมดแล้ว
สุดยอดอ่ะ
ยอม
ยอดมาก คือนี่แบบว่าละเลียดเก็บแล้วนะเพราะว่าที่ไปก่อนที่สอง มากอ่ะ เย้หมดแล้วครับฝั่งนี้หมดแล้ว
หยุดแล้วนะครับฝั่งนู้นเรียบร้อย
ฝั่งนู้นอยู่ที่ สิบสองจุดสองสี่
นี่หยุดแล้ว
มา
เรียบร้อย
ไม่ไหว
เหลืออีกเหรอ
เห็นสีหน้าแล้วทรมานเชียว
แล้วเวลาดีที่สุดในแคมเปญได้เงินสดสองหมื่น
สิบ เก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่ สามสองหนึ่งหมดเวลาค่ะ
เอาเกลี้ยงครับ ของเราเกลี้ยง เกลี้ยง
ทำเป็นเก่งก่อนแข่งทำเป็นเก่ง เกือบหมดเวลา
มันใหญ่
มันใหญ่อะไรพี่มันก็ใหญ่มาตลอดนั่นแหละ ไว้ใจไม่ได้เลยนะพี่ เสียชื่อไหมเนี่ยเสียชื่อไหมเนี่ย
ก็ผิดไปแล้ว
เขายิ่งด่าๆกันอยู่เนี่ยหลังๆเนี่ย
ขอโทษครับ
นะฮะ
ขอบคุณเลยครับร้าน Teddy Bigger Burger นะครับผม
นะครับผมสาขานี้
อ่า
อยู่ที่
gateway เอกมัยและก็
gateway เอกมัย
ฝากอีกสาขาหนึ่งที่เซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้า
นะครับผมการเดินทางสาขานู้นไม่รู้อะแต่สาขานี้ง่ายมาก
สาขานู้นยังไม่เห็นรถไฟฟ้ายังไม่มียังไม่มี
บอกแท็กซี่
เอา
บอกแท็กซี่ง่ายหมดเลย
ใช่
สาขานี้เดินทางมาไงพี่
โอ้ง่ายมากเลยคือรถไฟฟ้าลงปุ๊บถึงเลย
ก็คือเข้ามาในห้าง
Teddy Bigger Burger เนี่ยเอออยู่ตรงข้าม เค เอฟ ซี
นะครับผมก็มองหาร้าน เค เอฟ ซี ไว้
ใช่
แล้วก็เข้าไปกินได้
กิน เค เอฟ ซี
ใช่แล้วก็ฝากไอ้นี่ไว้ด้วยพี่กิจกรรม Duo
เออ
Burger Challenge
ใช่
นะครับ
ที่ร้าน Teddy Bigger Burger
นะครับผม
Challenge เนี่ยเริ่มแต่วันนี้นะครับผมจนถึงวันที่
วันนี้เลยนะครับ วันนี้ก็มาได้เลยใครดูคลิปวิดีโอเสร็จปุ๊บ
ใช่
อาบน้ำออกจากบ้านไม่อาบก็ออกได้
ได้แต่ สันดานมึง จากวันนี้ที่เทปออกนะครับ จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ อย่าลืมแวะเข้ามาร้าน Teddy Bigger Burger นะครับ
ก็ร้านนี้อยู่ที่ชั้น G นะ
ชั้น G ใช่ เหมือนสาขา
สังเกตง่ายๆนี่อยู่ตรงข้ามกับ เค เอฟ ซี
ใช่ ง่ายๆเลย
นะครับ ก็พอเจอร้านนี้ก็กิน เค เอฟ ซี ได้
ใช่ทุย ไปแล้ว บ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ